เปล่าเพราะทุกที่เป็นห้องเก็บของหมดแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายได้ มีลมหายใจและดำเนินชีวิตอยู่ พระเจ้า เราทั้งหลายอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ ใน การที่เราทั้งหลายจะแบ่งปัน ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำพาถ้อยคำและพระวจนะของพระองค์ ให้ออกจากริมฝีปากของลูกโดยการทรงนำของพระองค์ ให้เป็นถ้อยคำที่จะแทงเข้าไปทะลุ จิตใจจิตวิญญาณและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะ ทำงานในหัวใจและความคิดจิตใจ ของพี่น้องของข้าพระองค์ เพื่อให้เกิดความคิดและความเข้าใจ ในโลกวิญญาณและสามารถดำเนินชีวิตกับพระองค์อย่างสนิทสนมต่อไปในแต่ละวันทุกวันเรื่อยๆลูกอธิษฐานมอบชีวิตและมอบการงานของพระองค์ในเช้าวันนี้รวมทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในคริสตจักรแห่งนี้ตลอดทั้งวันด้วยเถิดพระเจ้าลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เราจะมาพูดถึงการอธิษฐานที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะก็คุยกันไปเฉยๆนะคะ เราเรา เราเหมือนห้องประชุมใหญ่แต่เราจะใช้วิธีเหมือนเราคุยกัน เราคุยกันในเรื่องการอธิษฐานนะคะ เรามักจะพบว่าในพระคัมภีร์จะพูดถึงการอธิษฐานบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นสมัยของอับราฮัม ของอิสอัคของยาโคบนะคะหรือแม้แต่รุ่นของโยชูวาแม้แต่คนอิสราเอลที่คร่ำครวญร้องวิงวอนทูลต่อพระเจ้าในความทุกข์ใจสารพัดที่พวกเขามี เราเห็นการตอบคำอธิษฐานของ
พระเจ้าเห็นการช่วยเหลือของพระองค์และเห็นถึงการที่พระองค์ทรงเตือนไว้แล้วว่าอย่าทำและพวกเขาทำและเมื่อเขาทำแล้วพระองค์ก็ไม่ตอบคำอธิษฐานในส่วนที่จะให้มันเกิดความสำเร็จแต่พระองค์ทรงตอบในลักษณะของการบอกว่าที่ไม่ตอบเพราะอะไร พระองค์มักจะขับเคลื่อน พระองค์กับประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออิสราเอลนะคะเพราะว่าพระองค์ทรงเลือกอิสราเอลไว้เพื่อที่จะยังคงดำรงพวกเพื่อเพราะว่าพระองค์ทรงเลือกพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะต้องให้พระมาสีหามาบังเกิด ดังนั้นพระองค์จึงจะต้องสำแดงพระองค์เองอย่างชัดเจนให้กับคนอิสราเอลแล้วก็ได้มีการปฏิสัมพันธ์ในการที่จะพูดคุยในการที่จะเ, เกิด
เกิดการสัมพันธ์กันระหว่างคนอิสราเอลกับพระเจ้าและเขาทั้งหลายนั้นจะต้องใช้วิธีการเข้าไปถวายเครื่องบูชาก่อนนะคะพวกเขาจะเข้าไปถวายเครื่องบูชาแล้วก็จะอธิษฐานกับพระเจ้า เขาถึงจะมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานกับเขา นะคะ แล้วก็ เขาก็เขาก็จะทำอย่างนี้ อยู่เป็นเนืองนิด ต้องการสิ่งใดก็จะ นำสัตวบูชาไปถวายเครื่องบูชาแล้วก็เข้าสู่การอธิษฐานกับพระเจ้า มักจะเป็นอย่างนี้อยู่เป็นเนืองนิดแต่ว่าเมื่อมาถึงพระมาสีหาได้บังเกิดเป็นมนุษย์แล้วเป็นบุตรเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยพระองค์ถูกขนานถูกพระคัมภีร์พระคัมภีร์เดิมได้บอกว่าเป็น เป็นพระเจ้าผู้จะลงมาสถิตอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์จะอยู่ในเรา แต่ก่อนเนี้ย ตอนที่พระองค์ทรงอยู่กับอิสราเอลพระองค์อยู่ข้างนอก พระองค์ไม่ได้อยู่ข้างใน พระองค์จะเข้ามาหาเขาเป็นครั้งคราว หรือมาคุยกับเขาเป็นครั้งคราวตามแต่จะมีกิจอะไรที่จะต้องดำเนินต่อไปสู่การรักษาเผ่าพันธุ์นี้เพื่อให้บังเกิดพระมาสีหา ดังนั้นพระองค์ทรงรักษาเผ่าพันธุ์นี้ให้บริสุทธิ์โดยการถวายเครื่องสัตวบูชาและเมื่อพระคริสต์ได้มาบังเกิดใน ครรภ์ของหญิงพรหมจารี สิ่งเหล่านี้ยังต้องคอนติเนียไปเรื่อยๆคือมีการถวายเครื่องบูชาแล้วก็เข้าไปอธิษฐานถวายเครื่องบูชาแล้วก็อธิษฐานถวายเครื่องบูชาคือลบล้างความผิดบาปของตัวเองก่อนที่จะอธิษฐานกับพระเจ้านั่นหมายความว่าเรารู้อยู่แล้วว่าที่เราแบ่งปันกันมาตลอดเวลาคือมนุษย์นั้นเป็นคนบาปและเมื่อมนุษย์เป็นคนบาปเวลาที่จะเข้าหาพระเจ้าจึงต้องมีตัวกลางคือจะต้องมีการลบล้างความผิดบาปโดยการถวายเครื่องสัตวบูชาก่อน ถวายเครื่องสัตวบูชาก่อนจึงจะสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ ดังนั้น เขาก็จะยุ่งยากมากเขาก็จะถวายเครื่องบูชาตามฐานะใครมีฐานะไม่ดีก็ใช้นกพิราบใช้อะไรที่มันแบบเป็นสัตว์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ว่าต้องเป็น อะไรบ้างนะคะต้องเป็นสัตว์แบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งจะมีบัญญัติไว้ในในพระคัมภีร์เดิมเยอะแยะมากมายเลยถ้าเราไปอ่านเราก็จะโอ้อะไรทำไมเยอะแยะมากมายอย่างนั้นแต่สิ่งนั้นน่ะเมื่อพระคริสต์ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในขณะที่พระองค์ดำเนินชีวิตสามสิบปีในโลกมนุษย์นี้ มหาปุโรหิตหรือชนอิสราเอลก็ยังทำสิ่งนี้อยู่ในพระวิหารที่ซาโลมอนสร้างขึ้นแล้วก็ถูกพังทำลายลงแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะคะแต่ก็ยังทำสิ่งนั้นในพระวิหาร แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าคนจะคนจะอธิษฐานทีก็ต้องไปพระวิหารทีนะคนจะอธิษฐานทีต้องลบล้างบาปทีหนึ่ง ไปพระวิหารลบล้างบาปแล้วค่อยอธิษฐานได้ แต่ในพระคัมภีร์ใหม่ในเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ถูกตรึงบนไม้กางเขน พิธีการลบล้างบาปถูกยกเลิกในโลกวิญญาณนะคะถูกยกเลิกแต่ว่ามนุษย์ทุกวันนี้อิสราเอลก็ยังทำอยู่นะคะเพราะว่าไม่เชื่อว่าพระคริสต์เป็นพระมาสีหา ก็ยังมีการกระทำสิ่งนี้อยู่บ้างในบางพื้นที่ในบางเขตของอิสราเอล เมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์บอกว่าพระองค์ทรง เอาตัวของพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เมื่อพระองค์ทรงเป็นเอาเครื่องบูชาลบล้างบาปอาจารย์เปาโลบอกว่าลบล้างเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องลบล้างอีกแล้วหมายถึงว่าลบล้าง มนุษย์ทุกคนนะในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นั่นหมายความพระองค์ทรงลบล้างมนุษย์ทั้งหมด เมื่อพระองค์ทรงลบล้างมนุษย์ทั้งหมดแต่มนุษย์ไม่ได้รับ ไม่ได้รับทุกคนแต่คนที่รับนะที่วางใจในการกระทำของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั้นน่ะ จึงจะสามารถรับ เอาไปได้ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าต้องทำแบบนี้ก่อนถึงจะรับไปได้เป็นมันเป็นเหมือนเหมือนกฎเหมือนเงื่อนไขที่ถูกเซตตั้งไว้ ดังนั้นเราก็ต้อง ขยับไปตามกฎและเดินไปตามกฎ นั้นเมื่อใครที่เปิดใจต้อนรับปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะฟังอาจารย์นครกับอาจารย์วราพรจะพูดถึงการบัพติศมาในพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเรานะคะนั่นหมายความว่าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราโดย สำแดงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราทีนี้พระองค์ไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้วนั่นหมายความพระองค์ทรงอยู่ข้างใน เมื่อพระองค์ทรงอยู่ข้างในปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราไม่ต้องถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปแล้วเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงลบล้างความผิดบาปทั้งสิ้นให้กับเราไม่งั้นเรากลับคืนดีกับพระเจ้าไม่งั้นเรากลับคืนดีกับพระเจ้าไม่ได้ไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะ ให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ข้างในเราได้มันจะต้องทำให้ สิ่งที่ ไม่เหมือนให้เหมือน มนุษย์ที่เป็นคนบาปไม่สามารถบรรจุพระเจ้าเข้าไปข้างในได้ จะต้องตายแล้วเกิดใหม่ ที่เราเรียกว่าบังเกิดใหม่นั่นแหละคือการเชื่อด้วยปากและรับด้วยใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดวางใจในการกระทำของพระองค์ที่ว่าพระองค์ทรงลบล้างบาปฉันได้ และฉันมั่นใจในสิ่งที่พระองค์ทำ ว่าฉันถูกลบล้างบาปโดยพระเยซูคริสต์เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละในโลกวิญญาณได้เกิดบิ๊กแบงเกิดขึ้นก็คือเราได้บังเกิดใหม่คือเรา ได้เกิดสภาพใหม่คือการมี สภาพเดียวกันกับพระเจ้า เมื่อเรามีสภาพเดียวกันกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเข้ามาอยู่ในเราได้ เราจึงมี เราจึงมีแบบภาษีดีกว่ามนุษย์ที่ยังไม่เชื่อ เราเป็นกลุ่มคนที่มีภาษีดีกว่ามนุษย์ที่ยังไม่เชื่อแต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้ดำเนินชีวิตแบบ มนุษย์ที่เพอร์เฟกกว่ามนุษย์ที่ดีกว่าเรากลับ ใช้วิธีเดิมๆและรูปแบบเดิมๆในการดำเนินชีวิตโดยไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว เรามีผู้มี ผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่อยู่ภายในเราและพร้อมที่จะฟังคำอธิษฐานของเรา อาจารย์เปาโลได้พูดกับ ได้พูดกับคนที่เมืองเอเฟซัสในที่เมืองเทสะโลนิกานะคะเทสะโลนิกาเป็นคริสตจักรที่เปาโลได้ ได้สร้างขึ้นนะคะในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด เปาโลได้ไปทุ่มเทแล้วก็ได้เกิดคริสตจักรที่เมืองเทสะโลนิกา ขอแผ่นสายอันต่อไปค่ะ ได้ได้ทุ่มเท เทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดค่ะ ได้ทุ่มเทกับคริสตจักรนี้จนกระทั่งคริสตจักรนี้มีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่ทดสอบทดลองเพื่อเพื่อที่จะให้เขาล้มลงอยู่เสมอดังนั้น เปาโลก็จะห่วงใยและเป็นกังวลมากก็บอกพวกเขาว่า ในก่อนจะจบจดหมายฉบับนี้ว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ พวกเราคริสเตียนที่เป็นผู้เชื่อมักจะพูดว่าการอธิษฐานเป็นเหมือนลมหายใจของเรานั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าตลอดเวลา คือ คนอื่นใช้คำว่าอธิษฐานนั่นหมายความว่า ต้องอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกเรา แต่จริงๆแล้ว สำหรับคริสเตียนคือการ พูดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา มันเป็น มันมีห้องห้องหนึ่งภายในเรา ที่เป็นห้องสำหรับการคุยกับพระเจ้า ที่เราจะสามารถคุยกับพระองค์ทุกเรื่อง เมื่อเช้าได้คุยกับน้องหญิงนะคะน้องหญิงบอกว่า หญิง หญิงอธิษฐานจนขอทุกเรื่องจนเกรงใจพระเจ้า พี่น้องคิดว่า นึกภาพนะคะนึกภาพดีๆถ้าสมมุติว่าเรามีลูกเล็กๆคนหนึ่ง เพิ่งคลอดใหม่เพิ่งพูดเป็น แล้วก็ เราจะรอคอยอะไรรอคอยให้เขาเอ่ยคำขึ้นมาใช่ไหม ก็จะลุ้นแต่ละคำแต่ละคำที่เขาจะพูดกับเรา เราจะชอบให้เขาอยู่กับเราแล้วให้เขาคุย เราอยากจะฟังสิ่งที่เขาพูดออกมาจากริมฝีปากเขาหรือพูดออกมาจากลำคอของเขาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะมันเป็นความชื่นใจของพระเจ้าในในพระคัมภีร์เดิมได้พูดถึงลักษณะอย่างนี้ว่า พระเจ้าทรง มามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนเขาพระองค์ทรงเสด็จมาหาเขาทุกเช้า เหมือนรอคอยการปฏิสัมพันธ์กับเรา รอคอยการเชื่อมต่อยอมที่จะ ดำเนินชีวิตแบบคนบังเกิดใหม่ที่มีพระเจ้าอยู่ภายใน ที่ได้ดำเนินกับพระองค์ step by step ในทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา ทุกๆเรื่องที่อยู่กับเราเหมือนเวลาเราแต่งงานกันหนูยังไม่ได้แต่งงานนะคะแต่ว่าหนูก็เห็นชีวิตของคนแต่งงานกันมาเยอะแยะมาก โดยเฉพาะเราที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราชอบที่จะให้สามีเราอะอยู่ใกล้ชิดกับเราแล้วก็พูดคุยกับเราเรา การที่ได้คุยกันหรือมีปฏิสัมพันธ์กันที่ดีกับสามีเหมือนสามีภรรยา เราจะเห็นว่าหลายหลายคู่ที่มีปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ยเขาจะสามารถเมื่อแก่เฒ่าเขาก็ยังจูงมือกันเดินคุยกันเล่ากัน อยู่ไปจนกระทั่งล่วงหลับไปจากกัน การที่เรามามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเราพระองค์จะเป็นอะไรดีล่ะ เหมือนเหมือนล่วงละเมิดนะถ้าสมมติว่าหนูจะพูดคำว่าพระองค์เป็นเหมือนสามีของเรา เป็นเหมือนสามีภรรยาเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นทุกอย่างในชีวิตของเรา แล้วแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อม คือ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเป็นร่างกายที่อัศจรรย์มากพระเจ้าเป็นผู้สร้างร่างกายของมนุษย์ที่อัศจรรย์นี้ขึ้นมามีน้องคนหนึ่งที่เรียนหมอนะคะเขามาหาหนุ่ยแล้วเขาก็บอกว่า พี่หนุ่ยแบบ หนูแบบหนูทึ่งพระเจ้ามากๆเลยพี่หนุ่ยรู้ไหมว่าเส้นประสาทมีกี่ล้านมีกี่พันกี่แสนเส้นและแต่ละเส้นมันไม่เกี่ยวพันกันเลยมันทำงานของมันเพื่อจะให้ระบบของร่างกายสามารถดำเนินไปได้พี่หนุ่ยรู้ไหมตับไตไส้พุงไม่ต้องสั่งการมันเลยมันสามารถทำงานของมันโดยที่มนุษย์ไม่ได้สั่งมันพระเจ้าอัศจรรย์ในการสร้างมนุษย์ฉันใด พี่น้องรู้ไหมว่าพระองค์ทรงสร้างเรารองรับการสามารถรับรู้ในเรื่องวิญญาณได้ ในร่างกายนี้แหละในร่างกายที่อยู่ในเรือนดินนี้แหละที่มันยังไม่สมบูรณ์ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นี่แหละฉะนั้นพระองค์มีที่ที่หนึ่งที่พระองค์ทรงกระทำไว้เป็นห้องลับระหว่างเรากับพระองค์ที่จะพูดคุยอย่างสนิทสนม พระเยซูคริสต์เองนะคะ พระเยซูคริสต์เองเนี่ย พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าเลยแหละแต่มาทรงสภาพการเป็นมนุษย์ เมื่อพระองค์ทำงานของพระเจ้าก็คือประกาศเรื่องแผ่นดินสวรรค์ เรื่อง วางมือบนคนเจ็บคนป่วยคนนั้นหายโรคพระองค์ทรงดูแลอยู่ด้วยกับผู้คนของพระองค์ พอเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อตกค่ำบางวัน พระองค์ทรงปลีกตัวแล้วไปที่ ที่หนึ่ง คนในพระคัมภีร์จะชอบใช้คำว่า ภูเขาอธิษฐานนะคงจะเป็นที่ที่พระองค์ไปบ่อยๆทุกครั้งที่รับใช้หรือว่าอาจจะเป็นที่ที่คนคนสมัยก่อนนี่มีความรู้สึกว่าต้องขึ้นไปที่สูงเพื่อที่จะคุยกับพระเจ้านะเพราะว่าพระเจ้ายังไม่ลงมานะต้องไปอยู่ที่สูงเพื่อจะคุยกับพระเจ้าคนอิสราเอลก็จะใช้ห้องชั้นบนในการที่จะคุยกับหรือว่าเรียนพระคัมภีร์หรือว่า อ่าน บทบัญญัติของพระเจ้าเพื่อที่จะเหมือนกับทำกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกับพระเจ้านะเขาก็จะ ห้องเขาจะเรียกห้องชั้นบนห้องชั้นบนก็จะเป็นห้องที่สูงสุดของบ้าน ในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงไปที่ภูเขาอธิษฐานแล้วพระองค์ก็อธิษฐาน ทั้งคืน พระองค์อธิษฐานทั้งคืน เราก็จะบอกว่าแล้วไม่พอนะเช้ามาพระองค์ทำงานต่อไม่ได้แบบ พระองค์อาจจะมีงีบหลับในเรือเวลาที่เรือจะต้องข้ามฟากจากฝั่งนู้นไปฝั่งนี้นะคะพระองค์ก็จะมีงีบหลับแต่พระองค์อธิษฐานทั้งคืนพระคัมภีร์ใช้ว่าอธิษฐานทั้งคืน พระองค์เป็นพระเจ้าอ่ะ ทำไมพระองค์ยังต้องคุยกับพระบิดาและมีประโยคนึงที่น่าสนใจก็คือว่า พระองค์บอกว่าเราไม่ทำสิ่งใด นอกเหนือ ไปจากที่พระพระพระบิดาบอกให้ทำ คือไม่ทำอะไรเลยถ้าพระบิดาไม่บอกให้ทำพระองค์ไม่ทำนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่จะไปทำให้ตาคนตาบอดมองเห็นนั่นหมายความว่าพระพระเจ้าพระบิดาบอกพระองค์ว่าให้ทำวันนี้เจ้าจะไปเจอคนนี้คนนี้นะเจ้าจะอย่างเงี้ยก็คงจะมีการสนทนากัน สำหรับคริสเตียนแล้วเราไม่ควรใช้คำว่าอธิษฐาน แต่มันคือการพูดคุยกับพ่อของเรา ตอนเชื่อใหม่ๆหนูก็ไม่กล้าเรียกพ่อนะหนูมีความรู้สึกว่าละลาบละล้วง พอสนิทไปสนิทมาสนิทไปสนิทมาเริ่มเถียงเป็น มีบางเรื่องไม่พอใจมีบางเรื่องก็ไม่พอใจก็ใช้เถียงเถียงว่าที่มีคำสั่งมาแบบนี้มันไม่ถูกที่ถูกคือหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วพระเจ้าก็ปล่อยให้หนูเถียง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 แล้วก็คำควรมีอยู่ครั้งหนึ่งประชุมกันทีมงานเนี่ยนะคะ แล้วก็ อาจารย์นครก็สั่งนะ ก็ไม่ใช่ใช่สั่งหรอกก็บอกว่าหนุ่ยควรจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้ เพราะว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราควรจะกลับไปทำก็เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกเราไม่คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วคนอื่นเข้าใจเราผิดทำไมเราจะต้อง โน้มตัวลงไปหาคนนั้นเพื่อที่จะกู้คนนั้นกลับมา ทำไมเราจะต้องทำสิ่งนั้นก็ คือเราเป็นคนที่แบบถ้า ถ้าไม่ผิดอย่ามาบอกว่าผิด มันคือใจเราจะไม่ยอมอะค่ะใจจะไม่ยอมแต่ในกรณีนี้พระองค์ไม่ได้พูดถึง ศิษยาภิบาลหนูไม่ได้พูดถึงผิดหรือถูกแต่พูดถึงการกระทำที่จะได้พี่น้องกลับคืนมา การลดตัวลงหรือการยอมเพื่อจะได้พี่น้องกลับคืนมา หนุ่ยตอนนั้นหนุ่ยก็ยังเด็กอยู่ยังวัยรุ่นมากเป็นศิษยาภิบาลใหม่ๆเพิ่งเพิ่งแบบใหม่เลยอ่ะหนุ่ยก็ หนุ่ยก็กลับบ้านไปก็ก็เถียงพระเจ้าคุกเข่าลงร้องไห้พระเจ้า มันอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าก็ปล่อยให้หนุ่ยเถียงเถียงพูดไปเหตุผลตัวเองร้อยแปดพันเก้า ร้องไห้สะอื้นแบบเจ็บปวดสะอื้นแบบเป็นคำสั่งที่ไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยปวดอธิษฐานไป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 มามาปุ๊บ หนุ่ยก็เหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จหนุ่ยก็เงียบเงียบเสร็จ แล้วเหมือนมีเสียงเล็กๆเข้ามาจากภายในแล้วก็ พูดกับเรา วิธีที่พระเจ้าพูดกับเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนแต่ละรูปแบบก็จะไม่เหมือนกันบางทีก็เทศนาอย่างเงี้ยก็เหมือนกับมีคำคำหนึ่งที่ปุ๊บเข้าไปในเราแล้วก็หูฉันกำลังอธิษฐานเรื่องนี้พอดีเลยได้รับคำตอบอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีการตอบคำอธิษฐานไม่เหมือนกันแต่วันนั้นอ่ะคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คุยกับหนุ่ยว่าเหตุผลหนึ่งสองสามพูดสั้นๆเบาๆง่ายๆแต่มัน เหมือนพูดแค่ประโยคเดียวแล้วแบบ กลับใจเลยอ่ะ เราเราจะรู้ว่านี่คือเสียงพระเจ้าเราเราจะรู้เพราะว่าคัมภีร์บอกในในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบบอกว่า เจ้าจะเจ้าเป็นแกะของเราเจ้าจะรู้จักเสียงของเราและเจ้าจะตามเรามาเราจะรู้ว่าอันไหนคือเสียงของเราเองอันไหนคือเสียงพระเจ้าและอันไหนคือเสียงของมารเมื่อเราสนิทสนมกับพระเจ้าไปทุกวันทุกวันโดยการที่คุยบอกเล่านะคะสุดท้ายแล้ว เราก็จะ เข้าไปสู่ห้วงของการ เดินคู่กับพระเจ้า เรียนรู้ที่จะ ต่อสู้กับพระเจ้าสุดท้ายก็ยอมพระเจ้า เรียนรู้ที่จะ พระเจ้าตอบคำอธิษฐานไม่ตอบคำอธิษฐาน ให้เรารอเราจะสามารถเข้าใจพระเจ้าและพระเจ้าเข้าใจเราเราจะเข้าใจพระเจ้าเข้าใจเราอยู่แล้วเราจะเข้าใจพระเจ้าทีละนิดทีละนิดทีละนิดเหมือนลูกน้อยๆที่ค่อยๆหัดเดินได้รู้เรียนรู้จากนิสัยของพ่อแม่แล้วเขาตัวเขาเองปรับตัวธรรมชาติที่จะเดินไปกับพ่อแม่อย่างปลอดภัยนั่นคือนั่นคือการอธิษฐานของคริสเตียนการอธิษฐานของคริสเตียนหรือการคุยกับพระเจ้า สิ่งหนึ่ง หมดเวลานะคะ อีกหนึ่งนาที เราอย่าอธิษฐาน ในลักษณะของการขุดหลุมฝังตัวเองค่ะ คร่ำครวญแต่เรื่องเจ็บปวดเสียใจจมจมถามว่าพระเจ้าว่าไหมไม่ว่า มันเหมือนเป็นการเยียวยารักษาด้วยเหมือนบางคนเนี่ย ไป ไปหาจิตแพทย์เพื่อที่จะพูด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 เรื่องที่ตัวเองโดนกระทำมา เราก็สามารถแบบนั้นกับพระเจ้าได้แต่ถ้าหากเรายังไม่ไม่ไม่ขยับออกจากจุดนั้นนะคะมันจะขุดหลุมฝังเราไปเรื่อยๆเราจะต้อง เอามันออกแล้วเราก็เราระบายคุยกับพระเจ้าทุกเรื่องคนนั้นทำเราเจ็บปวดทำเราเสียใจลูกจะทำยังไงดีพระเจ้า เราต้องรู้นิสัยพระเจ้าด้วยเราจะรู้นิสัยพระเจ้าได้ไงก็คืออ่านพระคัมภีร์ พออ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ว่า อ๋อนี่คือนิสัยของพระเจ้านี่คือบุคลิกภาพของพระเจ้านี่คือสิ่งที่ทำได้นี่คือสิ่งที่ทำไม่ได้แต่หนุ่ยแนะนำสำหรับผู้เชื่อใหม่นะคะอย่าเพิ่งอ่านพระคัมภีร์เดิมนะคะพระคัมภีร์เดิมจำเป็นจะต้องมีการขยายแล้วก็มีการที่จะต้องแจงเยอะแต่ ควรอ่านพระคัมภีร์ใหม่ แค่นี้เราก็จะ เราจะเราจะสามารถเข้าใจบุคลิกภาพของพระเจ้าและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอธิษฐานเราจะอธิษฐานตามบุคลิกภาพของพระเจ้ายกตัวอย่างการอธิษฐานง่ายๆของพวกเรา สี่คนห้าคนในในโบสถ์เนี้ยนะคะ คือทุกเช้าเนี่ยคือเรามาอยู่ที่เนี่ยขี้ฝุ่นอันนี้อาจารย์วรพร เป็นตัวอย่างให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ อันนี้อันนี้เป็นแค่รูปแบบหนึ่งเล็กๆนะคะไม่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยึดติดด้วยวิธีการนี้ เราก็จะรู้ว่ามีมี ไหลฝุ่นปูนนะคะที่มันละเอียดมากซึ่งมันเข้าไปในปอดเรามันก็จะ แข็งตัวอยู่ในนั้นแล้วมันอาจมันก็เป็นอันตรายสำหรับปอดเรามากแล้วก็ ตอนมาแรกๆหนูก็หนูก็ หนูไม่เชื่อพระเจ้าว่าพระองค์จะให้เราย้ายมาแล้วก็ฆ่าเราไปทีละวันทีละวัน หนูไม่เชื่อหนู หนูไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะนำพาเรามาเพื่อให้อยู่ในที่ที่จะทำลายชีวิตเรา หนูไม่เชื่อว่า พระองค์กำลังทำลายพวกหนูอยู่ ส่วนอาจารย์วรพรก็หนักค่ะคือไอสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ไม่เคยไอนานขนาดนั้นก็มานั่งอยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ ก็คร่ำครวญสิ่งนี้เหมือนกันนั่งมอง <laughs> มองทุกเช้าอาจารย์วรพรจะมามองนั่งทุกเช้าเลยค่ะนั่งมอง นั่งมองแล้วก็คือมีการคุยในใจนะคะในคุยในใจต่างคนต่างคุยนะคะมีอยู่วันหนึ่งแล้วก็บอกว่า ก็ก็ไปนั่งด้วยแล้วก็จับมือกันแล้วบอกว่า พี่ ขอให้เขาแบบเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนาะ แล้วก็ มีที่ใหม่ที่ดีกว่านี้ แล้วก็ สามารถผลิตงานได้ได้มากกว่านี้ สามารถส่งไปถึงลูกค้าได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นขอให้เขาดีขึ้นเนี่ย เราไม่ใช่แบบว่าเราอยากให้ใครไปเราก็แบบไสหัวไปในนามพระเยซูไสหัวไปอะไรเงี้ยใช่บุคลิกของพระเจ้าไหมคะไม่ใช่เนาะมันก็ขัดกันเนาะไม่ไม่ใช่แน่นอนพระเจ้าในพระคัมภีร์หลายๆตอนบอกว่าจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่เคี่ยวเข็ญท่านจงอธิษฐานให้กับศัตรูของท่านอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เป็นศัตรูของเราเลยเขาก็มีอาชีพของเขาเราเราเราจะไปแช่งเขาหรือไปทำให้เขาพินาศล่มจมเพื่อให้มันย้ายออกไปมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าบุคลิกของพระเจ้าของเราเป็นยังไง นะพระองค์ทรงอ่อนสุภาพและใจอ่อนโยนจงเรียนจากเราจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะพระองค์ทรงสุภาพและอ่อนโยนนะพระองค์ก็ก็อธิษฐานแบบนี้นะคะ แล้วอาจารย์วรพรก็บอกว่าหนุ่ยแต่มันหยุดงานไปแปดวันแล้วนะพี่นับมาเนี่ยแปด <laughs> อาจารย์อาจารย์อาจารย์วรพรอัศจรรย์กว่านี้กว่านี้กว่าหนุ่ยมากนะคะคือนับนั่งนับวันเลยค่ะหนุ่ยก็บอกว่าพี่แล้วอาจารย์นำก็บอกว่าไม่ใช่มันรีโนเวทเหรอหนุ่ยอะไรเงี้ย หนุ่ยก็โอ้พระเจ้าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะให้เขาแบบ เสร็จแล้วก็ให้เขาแบบก็พูดต่อไม่ได้ <laughs> เสร็จแล้วปุ๊บปรากฏว่าวันนั้นไปตลาดก็เดินเอาละค่ะมีมนุษย์กล้าหาญอยู่หนึ่งคนนะคะไปด้วยกัน สามสี่ คนนี่แหละเดินไปตลาดนัด ถามเลยค่ะ อ๋อไม่ค่ะเผอิญว่าจะต่อสัญญาแล้วมันต่อไม่ได้เพราะว่าเขาขึ้นค่าเช่าแพงขึ้นพวกเราสู้ไม่ไหวแต่ว่า เรามีที่ อีกสองที่ใหม่แล้วก็ใหญ่แล้วก็ดีกว่าเดิมแล้วก็เราคิดว่าก็โอนถ่ายให้มันไปอยู่ตรงนั้นจะได้ยุบค่าใช้จ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบโอ้โห เราก็แบบ เดิน อยู่กับอาจารย์วรพรเดินแบบ จับมือกันเดิน แบบว่าไม่ได้ขอบคุณไม่ได้เลยนะ เดินไปแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เนี่ยรอคอยให้เขาถอดถอนมาก็คิดอยู่ว่าประมาณฉะนั้นเราสามารถที่จะคุยกับพระเจ้าได้ทุกเรื่องและพระองค์จะอยู่เคียงข้างเราเหมือนอาจารย์นาชรพูดว่าเวลา เวลาสุข พระองค์ก็จะอยู่ข้างอยู่กับเราใช่ไหมคะเวลาทุกข์พระองค์ก็จะอุ้มเราไว้นะพยุงเราไว้ให้ไม่ให้เราพระองค์รู้ว่าเราไม่ไหวขนาดไหนพระองค์รู้ดีนะคะฉะนั้นติดสนิทกับพระเจ้าผูกพันกับพระองค์ท่านจะเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านเหมือนกับพระองค์มีให้ท่านมากมายอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อท่านเข้าไปใกล้ชิดท่านก็จะเห็นสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้สำหรับท่านมากมายขนาดไหนต่อไปท่านก็จะเป็นคนมาเล่าให้หนุ่ยฟังนะคะก็อธิษฐานเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับความรัก ที่ยิ่งใหญ่ที่ประทานให้กับเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ ให้เราสามารถที่จะกล้าหาญ ที่จะเข้าไปในพระที่นั่งกรุณาของพระองค์ แล้วก็ร้องวิงวอนกับพระองค์ด้วยการโมทนาขอบคุณพระองค์ในทุกเรื่องในชีวิตของเรา ให้เราเรียนรู้ที่จะคุยกับพระองค์ในวิถีทางของพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราเสียใหม่ เพื่ออุปนิสัยเราเปลี่ยนใหม่สถานการณ์ชีวิตของเราจะดีขึ้น และขอพระคุณความรักของพระองค์ทรงเมตตากับเราไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกข์ยากลำบาก เรารู้ว่าพระองค์จะทรงฟังคำอธิษฐานของเรา เมื่อเราที่เรามีความสุขโลดแล่นยินดีลูกเชื่อพระองค์ก็อยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาให้พี่น้องข้าพระองค์ได้ สัมผัสสิ่งนี้ได้โดยการเปิดใจ ที่จะก้าวเข้ามาสู่พระที่นั่งอันกรุณาของพระองค์เหมือนที่เราเคยทำมาแล้ว ลูกอธิษฐานขอมอบชีวิตของพี่น้องของลูกไว้ในการดูแลของพระองค์ฝากการนมัสการในเช้าวันนี้การเทศนาให้ทุกๆถ้อยคำให้ทุกคำร้องเป็นที่ทำให้จิตวิญญาณของเรามีกำลังขึ้น ที่จะได้รับคำตอบซึ่งมาจากพระองค์ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน